4 กลุ่มนี้ลุ้นได้เงินเยียวยาโควิดรอบใหม่ เยียวยา 40 ล้านคนนะฮะ ในคลิปนี้ครับมีล่าสุดเลยครับอัปเดตเกี่ยวกับ การเล็งนะครับว่าจะเยียวยา 4 กลุ่มนี้ที่โควิดระบาดในรอบใหม่นี้นะครับ เรามาดูกันครับว่าจะมีกลุ่มไหนบ้างและคุณอยู่ในกลุ่ม 4 กลุ่มนี้ไหมนะครับ คือเยียวยา 40 ล้านคนมันต้องมีคุณบ้างแหละโอเคมาดูกันเลยครับ ต้องขอบคุณครับข้อมูลจากเพจ Facebook นะครับสวัสดิการทันข่าวนะฮะ นี่ครับรัฐเตรียมแผนนะดูแลประชาชนที่รับผลกระทบโควิด -19 รอบใหม่นะเยียวยา 40 ล้านคนต้องครอบคลุมเท่าเทียมโดย 40 ล้านคนที่รับการช่วยเหลือซึ่งประกอบด้วย 4 กลุ่มนะฮะกลุ่มที่ 1 ก็คือกลุ่มแรงงานในระบบประกันสังคมก็คือกลุ่มที่คนที่มีประกันสังคมนั่นเองครับคุณได้เยียวยาแน่นอนครับนี่คือกลุ่มแรกกลุ่มที่ 2 ก็คือ กลุ่มแรงงานนอกระบบประกันสังคมกลุ่มแรงงานนอกระบบประกันสังคมคืออะไร เป็นกลุ่มที่เป็นฟรีแลนซ์ทำงานที่เป็นทำงานและไม่มีประกันสังคมครับกลุ่ม อะไรก็แล้วแต่ที่ไม่มีประกันสังคมคุณก็จะมีโอกาสได้ฟรีแลนซ์นะครับรับงานอะไรต่างๆนะครับ ตรงนี้นะครับผมตรงนี้ถ้าคุณเป็นฟรีแลนซ์หรือเป็นทำงานนะครับไม่ได้มีประกันสังคมคุณได้แน่นอนครับแล้วก็กลุ่มที่3ก็คือกลุ่มเกษตรกร เกษตรกรกับพวกคุณถ้าเกิดคุณปลูกข้าวปลูกนะอะไรแต่แล้วแต่นะปลูกปาล์มปลูกนู่นนี่นั่นครับ คุณได้เยียวยาแน่นอนครับนะฮะแล้วกลุ่มสุดท้ายกลุ่มที่4คือกลุ่มเปราะบางหรือกลุ่มผู้ด้อยโอกาสกลุ่มเปราะบางกลุ่มผู้ด้อยโอกาสมีใครบ้างครับก็กลุ่มเปราะบางก็จะเป็นเด็กนะฮะ แล้วก็เป็นคนชราคนแก่นะครับผม แล้วก็ผู้ด้อยโอกาสก็อาจจะเป็นพวกนะฮะผู้พิการนะครับผม นะฮะถึงพิการแต่ใจก็ยังสู้นะครับผมนะฮะก็กลุ่มเหล่านี้ครับคุณก็จะได้รับอย่างแน่นอนครับแล้วก็ส่วนรายละเอียดเนี่ยทางกระทรวงการคลังตอนนี้เขาเสนอให้กับครม.ครม.คือคณะรัฐมนตรีครับพิจารณาโดยเร็วนะครับผม ซึ่งจะรวมถึงการปรับปรุงโครงการต่างๆให้สอดคล้องกับสถานการณ์ด้วยซึ่งการเยียวยาเนี่ยเราก็จะต้องมาลุ้นกันว่าจะเป็นเยียวยาในรูปแบบไหนนะครับ จะเป็นแบบเราไม่ทิ้งกันไหมนะให้เงินไปเลยหรือจะเป็นแบบโครงการคนละครึ่งคือรัฐให้ครึ่งหนึ่งคุณก็ออกครึ่งหนึ่ง หรือจะเป็นแบบไหน เป็นแบบอย่างไรแล้วจะให้เท่าไหร่จากที่เคยฟังแล้วก็ที่ผมเคยบอกหลายคลิปก็จะให้เป็น2เดือนไหมหรือ3เดือนให้จำนวนเท่าไหร่อย่างไรเดี๋ยวเราจะมาต้องลุ้นกันต่อนะครับผมก็ถ้าเกิดมีอัปเดตผมจะรีบมาบอกพวกท่านทุกๆคนอย่าง เร่งด่วนอย่างทันใจนะครับเพราะว่ามีเพื่อนๆพี่น้องเนี่ยเข้ามาถามผมหลายท่านเลยนะครับก็ผมเข้าใจครับก็เลยทำคลิปนี้มาช่วยบอกล่าสุดให้ทุกคนได้ฟังนะครับจะได้รู้แล้วก็ได้ลุ้นกันนะครับการลุ้นเนี่ยทำให้หัวใจเราพองฟูนะครับพอหัวใจพองฟูเนี่ยเราก็มีพลังใจไปทำอะไรอื่น งานอื่นสิ่งอื่นเราก็จะทำได้ดีขึ้นครับสำหรับคลิปนี้ครับต้องลากันไปเพียงเท่านี้ครับก็ขอบคุณเพจ Facebook นะครับสวัสดิการทันข่าวได้คุณสามารถไปติดตามทาง Facebook Page สวัสดิการทันข่าวได้นะครับขอบคุณข้อมูลที่มาตรงนี้มากเลยนะครับและขอบคุณทุกคนที่ตามช่องทาง YouTube ช่องทางนี้นะครับขอบคุณมากๆเลยครับสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ